ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนไทยแลนด์ มารายงานตั๋วนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คยืนอยู่ ขับรถอยู่บนสุขุมวิทนะครับ มุ่งหน้าไปชลบุรีนี่แหละครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมไปแอ่วแหมแล้วครับ จะพาท่านผู้ชมไปแอ่วแหมแล้ว เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปแอ่วแกรนด์แคนยอนนะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปแอ่วแกรนด์แคนยอนชลบุรีนี่เองนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ที่นู่นนะครับ แล้วก็อยากจะมาไปเก็บคลิปให้ท่านผู้ชมที่ยังบ่เคยได้ดูเนาะ แกรนด์แคนยอนเมืองไทยอ่ะ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมไปนะครับ ตามบ่าวแจ็คมาเน้อ ตามบ่าวแจ็คมาเน้อ เลี่ยงตลาดหนองมน อ๋อ เลี่ยงตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้แหละ มาอยู่ข้างหน้านี่เลยเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า อ๋อ เข้าซอยตรงนี้นะครับท่านผู้ชม จ๋ำๆ กั๋นเอาเนอะ บ่าวแจ็คก็มาถนนตรงนี้ครั้งแรกเหมือนกั๋น คิดว่าถนนตรงนี้อาจจะเป็นถนนเลี่ยงชลไปด้วยเนาะ คันเดียว คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับ ถ้าเฮาอยากจะไปเที่ยวไหนเนาะ เฮาบ่ต้องแบบว่า เว้ย ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนนะ ถ้าจริงๆ แล้วถ้าเราอยากจะไปเที่ยวอ่ะ เราก็ไปเที่ยวได้เนาะ มีเพื่อนแหละ แต่บางทีเพื่อนมันแบบเวลาทำงานมันไม่ตรงกัน ประมาณเนี่ยเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เราก็ลุยเดี่ยวเลย ลุยได้สบายๆ มีมือถืออันหนึ่ง ดู GPS ไปเนี่ยเนาะ ขับรถอย่างมีสมาธิอ่ะ อย่างมีสติอ่ะเนาะ ขับไปเรื่อยๆ ขับไปหลงบ้างเนี่ย สนุกจะตาย <laughs> เดี๋ยวคงใกล้จะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาขายทุเรียน 80 บาท เดี๋ยวมันจะมีทางเข้านะครับ เราก็ต้องขับช้าๆเนาะ เนี่ย วัดเขาดิน เดี๋ยวถ้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ บ่าวแจ็คก็คงไม่ได้มาตรงนี้หรอก เพราะว่าจำทางไม่ได้ ใครจะไปดีถามทางเดิน ทางของบ่าวแจ็คเนอะ บ่าวแจ็คจึงจำทางบ่ได้ ก็ดีเหมือนกัน เราจะได้ดูวิถีชาวบ้านเนาะ วิถีชาวบ้านแต่ละที่ละที่เนาะ ห้องพักแถวนี้ก็มี ยินดีต้อนรับเข้าตำบลห้วยกะปิ ห้วยกะปินึกถึงมะม่วงสุก มะม่วงดิบเลย มะม่วงเปรี้ยวๆอ่ะ กินกับกะปิอ่ะ อร่อยแซ่บแซ่บ ใกล้จะถึงแกรนด์แคนยอนแล้วเนอะครับท่านผู้ชม แกรนด์แคนยอนนี่นะ มันก็จะอยู่เลียบๆทางรถไฟอะครับ ไหหลำ ซอย 1 เคฟ ต้นป่านนี้โอเคเลยอะ วันนี้วันที่เท่าไหร่29ว่า30ก็ไม่รู้ ตอนนี้เวลา 12:51 น.นะครับ คีรีนครคีรีนคร GPS บอกให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ มันคือตรงไหนวะ เข้าซอยคีรี8นี่เหรอ ซอกเล็กซอกน้อย มันมีส่งมันต้องมีทางเข้าหลายที่แหละครับท่านผู้ชม บ่อจะแดง ต้นสน อ๋อใกล้จะถึงแล้ว GPS บอกว่าใกล้จะถึงแล้วนะ บ่าวเหนือแจ้งพาตะลอน ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้มันคือโรงงาน นะครับ โอ้โห เหว เหวตรงนี้ น้ำเยอะเหมือนกัน ทางเลียบรถไฟนี่ไง เดี๋ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ ทางเข้า ทางเข้าชิดซ้ายนะครับ เราจะจอดตรงไหนดีอะ เราลงมาตรงนี้ก่อนเนาะ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ลาน อะไรอะ ทางรถไฟ ตรงเล็กๆ ตรงนั้นมันน่าจะมีทางขึ้นนะ โอเค มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม มีต้นมะละกอด้วย นี่นะ มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูเนาะ บรรยากาศของแกรนด์แคนยอนนะครับ